นี่ท่านเปาท่านให้หนายจันทร์ดักงูแมวเศราจันทร์เจ้าเออจันทร์เจ้าไปเอาตัวข้ามาสารไขรฟงทําไมกันข้าอยากจะถามเจ้าอีกหน่อยต่อจากเมื่อวานนี้อยากรู้อะไรอีกบ้านเดิมเจ้าอยู่ที่ไหนข้านายจิมบ้านเดิมอยู่น้องจิงจกใกล้น้องตะครกตะวันตกน้องหอยไปอีกหน่อยก็น้องตากแดดตะบนกระจ,กจกุกจังหวัดเทกจัดแล้วเหตุใดเจ้าจึงมาอยู่แถวนี้เหตุที่ข้ามาอยู่แถวนี้เพราะอยู่มาวันหนึ่งเกิดบ้านแตกสะแรกขาดเสือสาดซีดมีดบินแผ่นดินไหวหายทะลุครุกทลายคันไถหักจวักงอหม้อตกครบิินนหว่อนกระชร่วงงหหน้าาตต่่ลุดอหม้อสุดตะกรุดหาาาย่่เเจ้นีชงจรจาเเหลือกินนะ ครับท่านบางวันนี่พูดพูดพูดถึงขนาดลิงยังยื่นกล้วยให้นะครับอขนาดนั้นเชียวเนอะขอถามเจ้าอีกนิดว่าในชีวิตเจ้าอยากเป็นอะไรอยากเป็นนายกครับจะบ้าเหรอท่านเปาคนจะเป็นนายกต้องบ้าเลยเลนอะเนี่ยไอ้นี่เจ้าอยากเป็นนายกแล้วเจ้าทําอะไรเป็นบ้างทําได้สารพัดอย่างแหละเช่นอะไรบ้างก็เล่นการพน,นันขยันกินเหล้าคราบผู้หญิงปิ้งกัญชาบ้าอบตัวโม้นน้ำมันเถื่อนกลบเกลื่อนความผิดชุจริตเจาะฉลอหลอกคนให้หลงเชื่อเบื่อรับผิดชอบตีกอปอ้ออ้อถนัดเจาะไข่ขาวเขย่าไข่แดงแทงไข่ดันฟันเสาเสิร์ฟไม่สนใครจะสอนสั่งความดดัััันนนนนนทททุุรงงงงสสูไไไไไไมมม่่่่่แกกกก้้้้้้ปปปปปปญหหหหาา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 าวววเเเเอออออออขขบีี๋ยต๊ะ ้าไมเขใจก็บอกแล้วมัวจะนั่งโดอยู่แต่ในศาลไม่รู้นอจักรวานเขามีอะไรอยากรู้ก็ออกไปหาประสบการณ์เอาเองบ้างสิอืมฟังแต่เจ้าบรรยายเนี่ยข้าก็น่ามืดแล้วไม่เห็นแปลกอะไรปกติหน้าท่านก็ดำมืดอยู่แล้วโูป,ปักปิดศาลเออเอกตวงแล้วเหรอ มิสเตอร์จิมว่ายังไงละท่านกองฟอนกงซุนเออกงซุนท่านเปาเกิดชอบในนิสัยใจคอของเจ้าอยากจะให้เจ้ามาช่วยงานที่สารไครฟงเจ้าจะมาไหมไม่หรอกครับเพราะอะไรเพราะคนในสารไครฟงเป็นแสนเราอยู่กันไม่กี่คนเจ้าจะมปอยู่เป็นแสนได้ยังไงก,ก็แสนสกปรกแสนโสโครกบังอาจเราซื่อตรงสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดเจ้าครับว่าเราสกปรกได้อีกยัง,งนงเหรอหวังเฉาหมาหัน่นเตรียมเครื่องประหารหัวจิงเรนเดี๋ยวก่อนท่านเปา ก็ข้าดูพวกท่านมาแรมปีดูกี่ตอนกี่ทีก็เห็นท่านมีอะไรใส่เสื้อผ้าอยู่ชุดเดียวไม่เคยเปลี่ยนเคยซักข้ากลัวติดเชื้อเละ่ออย่างที่สำคัญก็คือคืออะไรข้าท่องไปในแดนของข้าดีกว่าเอาเวลามาอยู่แต่ในสานไขฟงสนุกสุขสบายสู้ซาสิวยุกายสรานเสริมบันเทิงสถานสำราญราดกว่ากันเยอะมีทั้งบาทั้งผับในคลับอาบอบนวดสารพัดรูดมัดสลิปเจ้าในช่างเจราจาแท้ นี่เจ้าจิ้มไอ้บัตสรสลิปนี่มันคืออะไรและแปลว่ายัางไงอ้าวสลิปก็แปลว่านอนบัตรก็เอาไว้รูดสลิปบัตรก็คือรูดแล้วก็เข้าไปนอนติดใจจากวันก่อนวันนี้จึงย้อนกลับมารูดใหม่เห็นไหมว่าจะนั่งอยู่ใ,ในสารดักนานจนก้นด่านเหมือนตัวดักแร่โลกเขาไปจนไกลโด่งเกือบถึงดาวคานหน้าสงสารได้ท่านเป่าต้องนั่งจับเจ้าเฝ้าสารทุกค่ำเช้าเหมือนเต่าอยู่ในรูแยุ่บป,ปากไม่ต้องมาตะวานิข้เราก็มันเรื่องจริงแล้วเจ้าจะให้ข้าทำยังไง ก็ออกไปท่องอยุโรปอเมริการ่อนไปแคนาดาร่าไปนิวซีแลนด์แอนไปยูโกโล่ไปพัดพงกับเขาบ้างสิชีวิตมันจะได้สดชื่นเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างไม่ต้องมานั่งเกรงตักหนักไขไหลตึงตาถลนยนติ้วหน้านิ้วคิ้วขมวดปวดไขดันเหมือนอยู่แต่ในสารไข่ฟงเออข้าจะเห็นด้วยอยู่แต่ในสารปวดกระบาเเลือทนท่านกองซุนจันเจ้าหวังเฉาหมาหันไปเอาไฟมาเอามาทำไมครับท่านเอามาเผาสารขา่สารไข่ฟงไม่มีสารไข่ฟงอีกแล้วข้าตัดสินใจเผามันทิ้งแล้วเอาจุดไฟเผาสารข้าจะไปท่องจัก